ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป สิบสอง ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยราศีมังกรเนี่ยกวางเคยทำแล้วในของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แต่ว่าเอ่อเมื่อกี้กวางลองสุ่มดูเนอะว่าจะทำราศีอะไรเพิ่มเติมในเดือนนี้นะคะ ก็ออกมาเป็นราศีมังกรนะคะ เออคราวนี้ราศีมังกรก็ดูได้ทั้งสองคลิปนะคะ ไปเช็คก่อนค่ะว่าสถานการณ์ของเราเนี่ยตรงกับคลิปไหนนะคะ ดวงในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ในคลิปนี้ค่ะ ก็ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้ว ก็ดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะ ว่าในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าสถานการณ์ความรักที่กวางพูดไปค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อยหนึ่งเหตุการณ์สองเหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยนะคะอ่ะแต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรก็สามารถไปดูแบบรายธาตุนะคะ หรือว่าจะมาดูดวงส่วนตัวเลยก็ได้ค่ะ ไพ่ใบแรกที่กวางเปิดขึ้นมาได้นะคะ เป็นไพ่ King of Pentacles นะคะเอ่อคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยค่ะอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันค่ะ อันนี้อาจจะบ่งบอกถึงตัวคุณก็ได้นะคะ ชาวราศีมังกรว่าคุณเนี่ยเออเป็นสายเปย์ทุ่มเท take care ดูแลเออ everything jingle bell เลยแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เอ่อคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยจาอะไรแบบนี้นะคะทำให้คุณน่ะเดาทางคนคนนี้ยากก็ได้ เป็นไงล่ะ เจอคนที่เหมือนกัน <laughs> เออเดาทางยากใช่ไหมอ่ะมาดูต่อค่ะ มีไพ่ Lover นะคะ แล้วก็ตามด้วย Devil ค่ะ Lover เนี่ยเป็นชาวราศีมิถุนนะคะ แล้วก็ Devil ก็เป็นชาวราศีมังกรค่ะ อืม ไพ่สองใบนี้เมื่อมาอยู่ด้วยกันค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะมีความไม่จริงจังหรือเปล่า อืม อาจจะเป็น เอฟ ดับเบิลยู บี เออ นะ หรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะ แต่ว่ามีในเรื่องของ สิบแปด บวกอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะ เอ่อ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ ไม่คุณก็เขาเนอะ อาจจะมีการแบบกลัวความจริงจัง อืม กลัวแบบความสัมพันธ์ระยะยาวอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยอยากที่จะคุยคุย ลงเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยไปก่อนนะคะ หรืออาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ได้นะ ที่ยังอยากที่แบบเออคุยกับเขาไปก่อนเล่นๆอืมไม่ได้คิดอะไร ระวังนะ ระวังเผลอใจไปนะคะ มันไม่มีหรอกว่าอะไรเล่นๆเนี่ย ความรู้สึกอะมันไม่สามารถที่จะห้ามกันได้เนาะอืมเหมือนเราอาจจะไปเล่นกับไฟอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่เจ็ดไม้ค่ะ สังเกตเจ็ดไม้ในรูปทาโร่ใบนี้นะคะ มันเป็นกำแพงเนาะ ไอ้กำแพงตรงนี้อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้ ที่มักจะมีกำแพงกั้นเสมอนะคะ เออคือกลัวหรือเปล่า กลัวความรักหรือเปล่า กลัวความจริงจังหรือเปล่า กลัวอนาคตหรือเปล่า เออ แบบนี้ก็ได้นะคะ เอ่อ หรือไม่นะตอนนี้ค่ะ ไพ่ใบนี้อ่ะมาบ่งบอกว่าณตอนนี้คุณเหนื่อยมากเลย เหนื่อยกับความรักครั้งนี้ เหนื่อยที่จะพิชิตใจเขา เหนื่อยที่จะทำให้เหมือนเราเป็นคนที่เขาต้องการอ่ะ เออ นะ เหนื่อยเหลือเกินนะคะ เอ่อ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเดาทางได้ค่ะ ได้ว่าเขาเนี่ย เอ่อ ต้องการอะไรนะคะ อยากได้อะไร หรืออยากอยู่กับเราหรือเปล่า หรืออะไรแบบนี้นะคะ แบบง่ายๆเลยเนาะ ต่อมาค่ะ เก้าไม้ จริงแล้วเก้าไม้มันก็คือกำแพงเหมือนกันเนาะ กวางคิดว่า เอ่อ ตัวคุณก็มีกำแพงพอสมควรแหละ อาจจะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก่อนด้วยหรือเปล่านะคะ ก็เลยแบบเออตั้งกำแพงไว้สูงสูงนะคะ เออนะ พอมันจะปีนขึ้นมามันก็ปีนเข้ามายากไง อืม แล้วก็เหนื่อยต่างคนต่างเหนื่อยเลยนะ เออจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องสร้างกำแพงอะไรให้มันสูงมากมายเพื่อพิสูจน์ความจริงใจของอีกฝ่ายหรืออะไรแบบนี้เราไม่จำเป็นเลยนะคะ ก็พยายามที่จะเรียนรู้กันไปดีกว่า เปิดใจแล้วก็เรียนรู้กับเขาไปว่า เออ เออ จะเอายังไง จะไปต่อหรือไม่ไปต่อดีนะคะ เมื่อเรารู้ตัวเร็วอะ เออ พอเรารู้ตัวเร็วแล้วเราจะได้รู้สึกว่า เออ ได้ห้ามใจทัน เรารู้สึกว่า เอ้ย คนนี้มันไม่โอเคละ เออ เราได้ถอยหลังเนาะ ถอยหลังแล้วรีบ เออ ฉลับออกไปทางอื่นเลยนะคะ ไปดูคนอื่นๆเลยนะคะ การที่ไปดูคนอื่นได้เร็วเนี่ย มันคือการเพิ่มโอกาสให้ตัวเองนะ อืม นะ ใครที่แบบทำแมทได้ คิดคำนวณเลยค่ะ ความน่าจะเป็นนะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ เออ เออ เด็กถือถ้วยนะคะ ตามด้วย Tower นะคะ แล้วก็ King of Cup แล้วก็สองไม้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยที่ไม่ชัดเจนต้องระวังนะ ว่าคนคนนี้เขาอาจจะมีใครอยู่ด้วยหรือเปล่านะ เออ แบบว่ามีแฟนแล้ว มีครอบครัวแล้ว อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำทรงมาประมาณว่า อืม เหมือนเสนออะให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาอะ ไม่ว่ารูปแบบไหนก็ตาม อืม อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ หรืออีกอันนึงที่กวางนึกได้นะคะ มันมีเด็กถือถ้วยขึ้นมาเนอะ เขาคนนี้นะคะ ก็อาจจะพยายามที่พิชิตใจคุณมากๆเลย เข้ามาดูแล take care ไปรับไปส่ง เออ เวลาไปทานข้าวก็แบบตักข้าวให้ อะไรอย่างเงี้ย คือดูแลคุณดีมากเลยอะ เออ ดูแลแบบประคบประหงมคุณสุดๆเลยนะคะ พอเราเปิดใจแล้ว เออ ไอเนี่ยมันเริ่มออกลาย เออ เป็นแบบนี้ก็ได้นะ เออ เข้ามาแบบทำทีแบบพิชิตใจเราชนะใจเราพอชนะใจเราแล้วเนี่ย กลับไม่เห็นค่าในตัวเรา เออ มันเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม นะ พยายามนู่นนี่นั่นนะ เออ ไพ่สองไม้เนี่ยอาจจะหมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์นี่มีระยะทางก็ได้นะคะ เออ หรือไม่ก็อาจจะไม่ได้คุยกันแล้ว มีความห่างๆกันแล้ว แต่ว่ายังคงรอคอยคนคนนี้อยู่ก็ได้นะคะ เออ อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นทางออนไลน์นะคะ รู้จักกันทางออนไลน์แบบนี้ก็ได้นะคะ ไพ่ Tower ขึ้นมาเนี่ย กวางมองว่า หลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะว่าคนนี้เขามีแฟนอยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้ เออ แล้วมันรู้ทีหลัง พอรู้ทีหลังแล้วเรารู้สึกว่าเรารับไม่ได้ เราไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นรูปแบบนี้ก็เลยแบบตู้มขึ้นมาเลยนะคะ บอกว่าเธอจะเอายังไง เออ หรือบางทีคุณอาจจะแบบเดินออกมาเลยก็ได้ แล้วก็อาจจะ เออ ด่าเขาไปสักทีสองทีแบบว่าวางระเบิดไปแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ใครที่มีสถานการณ์ใกล้เคียงแบบกับที่กวางพูดไปนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเนาะ เมื่อกี้กวางบอกหรือยังว่ามีธาตุน้ำ เดี๋ยวนี้ลืมอ่ะ เออ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ อ่ะ ใครที่มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้เรามาดูต่อค่ะ อ่า กวางขอดูหน่อยค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรในเดือนกุมภาพันธ์คะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ห้าดาบค่ะ แล้วก็ตามด้วย High Priest นะคะ อืม เจ็ดดาบค่ะ แล้วก็หกไม้ค่ะ แล้วก็เก้าเหรียญค่ะ คนคนนี้ยังไม่หยุดอยู่ที่คุณนะ อ่ะ ในกรณีที่จะโสดไม่โสดก็แล้วแต่เขาจะโสดไม่โสดก็แล้วแต่ว่า แต่คนคนนี้ยังไม่หยุดอยู่ที่คุณนะคะ ส่วนใครที่ไปเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้ว อืม ถึงคุณจะปฏิเสธเขาไปแล้ว ไม่เอาไอ้คนนี้แล้วนะคะ แต่คนนี้ จะเข้ามาหา เข้ามาในชีวิตคุณครั้ง พยายามเข้ามามีบทบาท อาจจะไปส่องคุณนะคะ อาจจะมาหาคุณแบบตัวต่อตัว face to face เลยแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบหรืออาจจะแบบมีการย่องมา เออ แบบ คนนั้นเผลอแล้วเราเจอกันแบบนี้ก็เป็นไปได้นะ เพราะมีไพ่แอบค่ะ ดูสังเกตไพ่ใบนี้ มือสั่น เออ ไพ่ใบนี้เห็นไหม มันมีความแอบใช่ไหม เออ เนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อืม นะ ถ้าใครไม่อยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องแอบรัก แอบคุย แอบชอบอะไรเงี้ย บางทีเราอาจจะต้องเดินออกมา เพราะว่าคนคนนี้ เขายังไม่หยุดอยู่ที่คุณไง ยังคงแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ ไพ่เก้าเหรียญเนี่ย คือหมายถึงว่าเขาคนนี้ถ้าเจอใครใหม่นะ ที่เขารู้สึกสนอกสนใจ เขาก็ไปเลยค่ะ เออ กวางก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณดีลอยู่กับคนแบบไหนนะ แต่ว่าถ้าดูจากไพ่เนี้ย เออ มันก็อาจจะไม่ค่อยโอเคนะคะ แต่จริงๆแล้วหน้างานหมายถึงว่าชีวิตจริงๆอ่ะ เออ กวางก็ไม่สามารถไปตัดสินได้หรอกนะว่าใครดีไม่ดี ใช่ไหมคะ อืม นะ อ่ะ ก็ แล้วก็ถามว่าความรักความสัมพันธ์ที่โสดกับโสดเนอะ โสดกับโสดกวางคิดว่าเขายังไม่ให้สถานะสักเท่าไหร่อ่ะ เออเพราะมีไพ่ High Priest อะ เออ ยังไม่ให้สถานะกับเรานะคะแล้วก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปด้วย อืมบอกจะมาก็มาบอกจะไปก็ไปพอเวลาอยู่ด้วยกันก็ไม่สนใจเออต่างว่าต่างจากเมื่อก่อนเนอะที่กวางดูสถานการณ์ไปอะว่าเขาคนเนี้ยพยายามที่ดูแล take care คุณมากเลยในช่วงแรกอะ ดูแล take care ประคบประหงมยิ่งกว่าลูกอีกอะประมาณนั้นอืมแต่ตอนเนี้ยเออ อาจจะไม่เคยใส่ใจว่าคุณหิวหรือเปล่าคุณอยากทานอะไรเออคุณรู้สึกอะไรหรืออะไรแบบนี้คืออาจจะไม่ได้ค่อยใส่ใจเท่าที่ควรแล้วเออแต่เมื่อก่อนนี่คือถามยิกเลยนะ ทำอะไรอยู่อยู่ที่ไหนเป็นยังไงบ้างเธอ อืมอยากกินอะไรเดี๋ยวซื้อไปฝากเออปวดหัวเหรอเดี๋ยวเอายาไปให้เคยไหมเคยไหมอืมอาจจะมีในรูปแบบนี้ก็ได้นะคะเอออ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ย อันนี้สำหรับคนโสดกับโสดละกันคำถามเนี้ยสำหรับคนโสดกับโสดว่าเอ่อควรค่าแก่การรอคอยไหมนะคะ หรือว่าเขาจะปรับปรุงตัวได้ไหมนะคะสามดาบตอบเลยว่าไม่ค่ะใบเดียวแล้วจบเลย อืมตอบคิดว่าไม่ค่ะคนเนี้ย อืมนะแต่อย่าลืมว่าอันนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะไม่ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะเอ่อเรื่องราวนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับคุณก็ได้นะคะอะไรที่ดีก็รับเอาไว้อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปเนอะอ่ะงั้นกวางขอเปิดอีกอันนึงแล้วกันว่าเขาคนนี้นะคะชอบอะไรในตัวคุณนะ มีไพ่หกดาบค่ะ The Moon ค่ะ อืมแล้วก็สี่เหรียญค่ะคุณไม่ตาม คุณไม่ตามเออคุณเป็นคนไม่จิกอ่ะ อืมแบบอืมอยากไปไหนก็ไปเลย เอออารมณ์ประมาณนี้ไม่จิกไม่ตามไม่หือไม่อือ อืมนะคะแต่เวลาเขามีปัญหามีอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ย เขาชอบในการที่คุณ standby คุณพร้อมที่จะช่วยเหลือเขา อืมนะคะแล้วก็เขารู้ว่า เออคุณมักจะแสดงออกว่าคุณคิดถึงเขาตลอดเวลา เออ เวลาที่แบบไม่ได้คุยกันหรืออะไรแบบนี้ค่ะเออเขาชอบแบบนั้น อืมแล้วก็ไพ่ขึ้นมา The Moon สี่เหรียญเนี่ยมันคือความไม่ชัดเจนใช่ไหมสิ่งที่เขาชอบอีกก็คือ เขาชอบที่คุณไม่ร้องขอความชัดเจนไม่ร้องขออะไรในชีวิตเขา เธอ เธอเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เออ อะ ดูแล้วก็อ่ะไม่เป็นไรอย่าไปคิดเยอะคิดมากเนาะ เออเดี๋ยวกวางขอเปิดอีกนิดนึงในเรื่องของความรู้สึกนะคะอืม เรื่องของความรู้สึกมีสองดาบจ้า นะวันนี้มาแบบเร็วๆรัวๆนะคะแล้วก็ไพ่ Strength ค่ะ เพราะเดี๋ยวกวางจะไม่ว่างยาวหลายวันก็คิดว่าจะทำคลิปอันเนี้ยวันเนี้ยเอาไว้แบบเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยสองเหรียญค่ะ อืมหนึ่งดาบค่ะ แล้วก็ The Sun ค่ะ คนนี้ถามว่ารู้สึกแบบมีคำว่ารักไหมกวางคิดว่ายังไม่มีเนาะเพราะในไพ่มันก็ยังไม่ขึ้นนะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ห่วงหาอาทรมีความคิดถึงนะคะเอ่อเมื่อเวลาที่เขา เอ่อห่างจากคุณไปนานๆน่ะเขามักจะคิดถึงคุณเสมอ มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่แปลกเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็คิดว่าถามว่าเกิดขึ้นได้ไหมก็เกิดขึ้นได้ค่ะมันเกิดขึ้นได้ มีไพ่ The Sun ขึ้นมาค่ะ เขาชอบในการที่ว่าอยู่กับคุณแบบ นานๆเจอทีมันรู้สึกอบอุ่น มันรู้สึกว่าเออมันซาบซ่านเนาะแต่ว่าเอออยู่ด้วยกันบ่อยๆ เขาก็รู้สึกว่ารำคาญใจ อืมนะคะ อาจจะแบบคุณง้องแงงงองแงหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นที่ตัวเขาเองที่เขาเป็นคนประสาทแดกอยู่แล้วหรือเปล่า <laughs> ก็ได้นะ โทษคนอื่นเราไม่ต้องโทษเรานะ <laughs> เออแล้วก็ไพ่ The Sun เนี่ยอาจจะหมายถึงว่า เอ่อการที่เขาไม่ได้อยู่กับคุณณตอนนี้ไม่ได้พูดคุยกับคุณเนี่ยตอนนี้จริงๆแล้วเขาก็คิดถึงคุณนะ อืมนะไม่เป็นความรู้สึกคิดถึงมากกว่านะคะ อาจจะไม่ได้ความรู้สึกรักเนอะอืมใครที่อยากจะรู้ถึงความรู้สึกเขาแบบจริงๆจังๆว่าเขารักหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็อาจจะต้องมาถามกวางโดยตรงเนอะอ่ะสิ่งที่กวางต้องการนะคะในการดูดวงกับกวางก็คือชื่อคุณและก็ชื่อเขาขอเป็นชื่อเล่นก็พอไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อจริงนะคะ อ่ะกวางขอเปิดไพ่ข้อความอีกนิดนึงนะ ข้อความเขาบอกว่าเขาเนี่ยเขามีจุดยืนของตัวเขาเอง ดังนั้นถ้าเราจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเขาว่าค่อนข้างยาก เออคนเราอะ เราเราอย่าไปเปลี่ยนใครเราไปเปลี่ยนใครไม่ได้หรอกเพราะเดี๋ยวนี้มันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ มันจะเปลี่ยนได้อะก็ต่อเมื่ออะไรไหมก็ต่อเมื่อคนคนนั้นมีความรัก อืมคุณลองลองย้อนกลับไปตอนช่วงแรกที่คุณเจอเขาดิคุณอยากที่จะโอ๊ยกลับมาทำตัวให้ดูดีสวยขึ้นอยากจะเป็นคนดีมากกว่าเดิมเอออะไรแบบนี้ใช่ไหมอืมนั่นค่ะเราอยากจะเปลี่ยนตัวเองตอนที่เรามีความรัก นั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงว่าเขาไม่เปลี่ยนเขาก็อาจจะแบบรักเราน้อยลงแล้วไง ง่ายๆเลย เออ เอามาดูต่อนะคะเขาบอกว่า เหมือน เขาเพิ่งมารู้ตัวค่ะว่า ว่า คุณกับเขาเนี่ยได้จบลงไปแล้ว อืมเหมือนรู้ตัวเมื่อสายอ่ะว่าง่ายๆรู้ตัวว่าสาย นะคะ เออไพ่มันเป็นภาษาอังกฤษเนอะกวางก็ต้องมาเรียบเรียงเป็นภาษาไทยแล้วซึ่งกวางตกวิชา translation นะคะ <laughs> อ่ะมาดูต่อนะ อืมเขาบอกว่า เขาเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ตอนนี้เขาอะทำทุกอย่างพังไปหมดเลย ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะอืมไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงนะคะ เออเขาอาจจะเป็นคนที่ มักเป็นคนที่เป็นผู้นำเสมอก็ได้นะคะ พอเมื่อเวลาที่เรางอนหรือว่าเอ่อทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้จักวิธีการเข้าหาคนอื่นอืมนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของคุณนะคะ ขอโทษที่วันนี้มาแบบรวดเร็วไปหน่อยนะคะ เออถ้าเกิดใครจับใจเออฟังไม่ทันอาจจะต้องแบบเออให้มัน slow down นิดนึงนะคะ เอาวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์